กางแผน Quick Win 13 ประเด็น นโยบายสาธารณสุขให้เห็นผลใน100 วัน พร้อมนำร่อง 4 เขตสุขภาพ 27 จังหวัด ใช้บัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่ คนไทยได้ประโยชน์อย่างไร
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับ Parliament Review กับผมจักรินทร์ ทองบพิตรครับเจอกันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลา 11 นาฬิกาติดตามประเด็นต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองเรื่องของรัฐสภานะครับผ่านทางรายการนี้เราสรุปประเด็นนะครับที่น่าสนใจมาคุยกันนะครับในช่วงสุดสัปดาห์ช่วงนี้สิ่งที่เราต้องคุยกันมากที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องของนโยบายของรัฐบาลครับหลังจากที่ทางรัฐบาลของนายกเศรษฐานะครับได้เข้ามาบริหารประเทศก็จะเห็นได้ว่ามีการขับเคลื่อนในด้านต่างๆทั้งในส่วนของภาพรวมที่นายกรัฐมนตรีเองนะครับก็ได้มีการสร้างความมั่นใจกับทางประชาชนนะฮะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของนโยบายรายกระทรวง เนี่ยนะครับต้องบอกว่าแล้วแต่ความพร้อมของท่านรัฐมนตรีแต่ละท่านที่จะไปหารือกับทางส่วนราชการต่างๆที่ท่านกำกับดูแลว่าเราจะมีการขับเคลื่อนนโยบายอย่างไรแล้วก็ความพร้อมของแต่ละส่วนราชการเรื่องของนโยบายเนี่ยก็ต้องบอกว่าเอานโยบายนะครับหลักๆของพรรคเพื่อไทยเป็นหลักแล้วก็ในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลนั้นก็ต้องมาขับเคลื่อนเช่นเดียวกันวันนี้ครับผมจะมาพูดถึงเรื่องหนึ่งนะครับที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของทางด้านสาธารณสุขครับเรื่องสาธารณสุขนะครับเป็นเรื่องใหญ่แล้วเรื่องนี้ทางด้านนายกเศรษฐาเองนะครับเมื่อเดินทางไปประชุมที่ประชุมใหญ่สมัชชาสหประชาชาติหรือว่า UNGA ครับก็มีการหยิบยกเรื่องนี้มาพูดเป็นสปีดที่สำคัญต่อที่ประชุมเรื่องความสำเร็จของประเทศไทยในการยกระดับระบบการบริการสาธารณสุขของไทยที่มีความสำเร็จโดยมีการยกตัวอย่างรูปแบบของการบริหารจัดการแล้วทั่วโลกนะครับในที่ประชุมนั้นก็ให้การยอมรับครับถ้านับในเรื่องของลำดับเรื่องของความสำเร็จของระบบการบริการสาธารณสุขของไทยนะครับในขณะนี้ตามที่ทางคุณหมอชลน่านนะครับได้มีการแถลงออกมาก็บอกว่าเราอยู่ในลำดับที่ 6 และเราต้องการที่จะมีการยกระดับให้อยู่ในลำดับที่1ใน 5 ของโลกเรียกได้ว่าระบบสาธารณสุขไทยนะครับมีการทดสอบระบบแล้วก็มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องแล้วก็วันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่าที่กระทรวงสาธารณสุขเองทางด้านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ทางรัฐมนตรีช่วยนะฮะท่านสันติพร้อมพัฒน์เองก็ได้มีการมอบนโยบายกับทางผู้บริหารของกระทรวงแล้วก็กรมแล้วก็ในส่วนทั้งส่วนภูมิภาคเรื่องของการที่จะต้องมีการผลักดันนโยบายที่จะต้องมีการเดินหน้า เรียกว่านโยบาย Quick Win ครับ Quick Win หมายความว่าอย่างไร เป็นนโยบายเร่งด่วนที่จะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน 100 วัน ถามว่า 100 วันนับตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ ก็เท่าที่สอบถามดูก็คือ 100 วันนับตั้งแต่ที่แถลงนโยบายต่อรัฐสภา ซึ่งเรื่องนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าเราอาจจะต้องมาทำความเข้าใจว่าสิ่งนี้เนี่ยมันจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน แล้วรายละเอียดภาพรวมตรงนี้ครับ คนที่จะให้ข้อมูลได้ดีที่สุดก็คงจะต้องเป็นนายแพทย์นะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะเรียนเชิญนะครับมาในระบบซูม ท่านเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ จังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย แล้วก็ท่านเป็นนายแพทย์ด้วย ท่านเป็นสสนะครับมาหลายสมัยเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันนะครับ ท่านสสนายแพทย์กิติศักดิ์คณาสวัสดิ์นะครับสสจังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทยครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
ครับ คุณหมอครับ ก็ขอบคุณคุณหมอนะครับ วันนี้เป็นนายแพทย์แล้วก็เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มาคุยเรื่องนี้ถูกคนตรงประเด็นด้วย คุณหมอครับ ผมอยากถามคุณหมอคุณหมอตามเรื่องแล้วได้ฟังที่ทางท่านรัฐมนตรีนะฮะ กระทรวงสาธารณสุขหมอชลน่านนะครับ ได้มีการแถลงแล้วก็มีการพูดคุยหารือกับที่ประชุมของทางผู้บริหารกระทรวง แล้วก็ในส่วนภูมิภาค เกี่ยวกับนโยบาย Quick Win เนี่ยคุณหมอมองภาพรวมของ Quick Win 13 เรื่องของทางท่านรัฐมนตรีที่มอบให้กับกระทรวงสาธารณสุขนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ท่านพิธีกรครับ คือเรื่องของสาธารณสุขเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคที่ ทำเรื่องกระทรวงสาธารณสุขเรื่องของ30 บาทรักษาทุกโรคเรื่องของการสร้างสุขภาพให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทย ซึ่งถือว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการยกระดับ ด้านสาธารณสุขของประเทศไทยตั้งแต่ปี 2546 นะฮะซึ่งเราถือว่าเรามี ความสามารถในการจัดการระบบสาธารณสุขที่ทำให้คนไทยทุกคนได้รับ บริการระบบสาธารณสุขที่ทั่วถึงเป็นธรรมและมีคุณภาพด้วยนะครับ แล้วท่านรัฐมนตรีชลน่านนี่จริงๆก็เป็นทั้งเพื่อนสสนะครับ แล้วก็อยู่พรรคเพื่อไทยด้วยกัน ซึ่งเราเนี่ยร่างนโยบายร่วมกันเพราะว่า เรื่องของ 30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ยเราจะทำเรียกว่าเป็น 30 บาทรักษาทุกโรคยุคใหม่นะครับ ที่จะต้องต่อยอดให้ทันสมัยมีการจัดการที่ดีแล้วประชาชนได้รับสิทธิประโยชน์มากขึ้นนะครับ แล้วเราก็ตั้งเป้านะครับว่าเรื่องของ Quick Win เนี่ยก็คือเรื่องความสำเร็จภายใน100 วันแรกเนี่ยเราต้อง ทำให้เกิดความสำเร็จโดยเร็วนะครับ นโยบายของเราเนี่ย ทุกๆเรื่องที่พรรคเพื่อไทย แล้วก็รัฐมนตรีชลน่านศรีแก้วเนี่ยได้ พูดไว้เนี่ยเราก็จะทำให้เกิดความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนี่ Quick Win มี 13 เรื่องนะครับ เรื่องใหญ่ๆคือ1เรื่องของการทำโครงการพระราชดำริเนี่ย ในเรื่องสำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ คัดกรองมะเร็งนะครับเรื่องของโครงการแว่นตาผู้สูงอายุนะครับเรื่องผ่าตัดต้อกระจกนะครับเรื่องของรากฟันเทียมเรื่องของการออกหน่วยแพทย์ในพื้นที่ห่างไกลเรื่องของการดูแลพระภิกษุสงฆ์นะครับเรื่องของอาคารผู้ป่วยนอกเขต เฉลิมพระเกียรตินะครับซึ่งถือว่าอันนี้เป็นเรื่องโครงการพระราชดำรินะครับ
ครับ
ส่วนอีก12เรื่องเนี่ย เราจะแบ่งเป็นกลุ่มๆนะครับก็คือ 1เรื่องของแก้ปัญหานะครับก็มีโรงพยาบาลกทม50เขต50โรงพยาบาลอันนี้ถือว่า
ครับ
กทมนี่น่าเห็นใจนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะคนกทมนี่ไม่เหมือนคนต่างจังหวัดนะครับคนต่างจังหวัดนี่พวกผมเป็นไส้ป่วยเป็นไส้ติ่งเป็นอะไรเนี่ย โรงพยาบาลนี่มีไม่ต้องมีเรียกว่าศูนย์ส่งตัวอะไรเลยเพราะว่า คนของต่างจังหวัดมหาสารคามเนี่ยผ่าไส้ติ่งปุ๊บนี่ผ่าได้ทุกที่นะครับแล้วก็ถึงแม้ไม่มีที่มีปัญหาก็ส่งมาโรงพยาบาลนะครับเรียกว่าไม่มีเตียงเต็มนะครับในโรงพยาบาลต่างจังหวัดแต่กทมมีปัญหาเยอะนะครับบางทีป่วยแล้วไม่มีโรงพยาบาลนะครับซึ่งเราจะแก้ไขปัญหาให้มีการบริการทั้ง50เขต50โรงพยาบาลทั้งกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ
อืม อืม ครับ
แล้วก็เรื่องของสุขภาพจิตเรื่องของยาเสพติดเรื่องของมะเร็งครบวงจรนะครับแล้วก็การสร้างขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่นะครับอันนี้เรียกว่าแก้ปัญหา
อืม
นะครับ
ครับครับ
อันกลุ่มที่2คือการวางรากฐาน การวางแผนการแพทย์ปฐมภูมิถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าเราต้องการการป้องกันและการส่งเสริมสุขภาพเป็นหลักนะครับถ้าป้องกันส่งเสริมสุขภาพได้ดีเนี่ยคนก็เข้าโรงพยาบาลน้อยคนก็มีสุขภาพดีค่าใช้จ่ายต่างๆของรัฐบาลก็ลดลงนะครับ เรื่องของสถานชีวาภิบาลนะครับตามต่างจังหวัดนี้เรียกว่าต้องมีอย่างน้อย1ที่1จังหวัดนะครับแล้วก็พัฒนาโรงพยาบาลชุมชนคือแม่เครือข่ายนะครับ อันที่ 3คือเรื่องของการสร้างเศรษฐกิจคือการแพทย์ไม่ใช่เฉพาะการดูแลรักษาพี่น้องประชาชนเท่านั้นนะครับแต่ต้องคิดถึงเรื่องของการสร้างรายได้สร้างศักยภาพให้ประเทศไทยด้วย
ครับ อืม
ซึ่งเราก็จะมีเรื่องของ ดิจิทัลระบบสาธารณสุขนะครับเรื่องการลดค่าใช้จ่ายในระบบสุขภาพนะครับ
ครับ ครับ
เรื่องของการส่งเสริมการมีบุตรอันนี้สำคัญนะครับปัจจุบันนี้
อืม
คนไทยเนี่ยอัตราการเกิดลดลงนะครับ คนเนี้ยหนึ่งไม่แต่งงาน แต่งงานก็ไม่เอาลูกเอาลูกคนเดียวนะครับแต่ก่อนเราเกิดปีหนึ่งเป็นล้านนะครับ
อืม ครับ
เดี๋ยวนี้เกิดปีหนึ่ง500,000นะครับแล้วก็ตายลดลงนะครับอัตราการเกิดก็ลดลงทำให้ตอนนี้เนี่ยครับเรียกว่าคนที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยเรียกว่าจะน้อยลงนะครับแล้วคนพร้อมนะครับก็ไม่มีลูก
อืม
คนไม่มีลูก
อืม
อาจจะเป็นคนที่ไม่พร้อมนะครับแล้วคุณภาพของคนไทยที่จะไปดูแลบ้านเมืองในอนาคตเนี่ยถือว่าต้องสำคัญที่เราต้องส่งเสริม ให้คนที่พร้อมหมายถึงว่าอะไรมีคุณ
ครับ
มี อาชีพการงานที่ดีนะครับมีสิ่งต่างที่พร้อมเนี่ยอยากให้เขามีลูกนะครับซึ่งการส่งเสริมการมีลูกการส่งเสริมการตั้งครรภ์เนี่ยเราจะมีสิทธิประโยชน์ในการให้เขาแต่ก่อนอันนี้สิทธิการที่จะไปรักษาเรื่องมีลูกยากเนี่ย แต่ก่อนนี้ไม่มีนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องส่วนตัวแต่ตอนนี้การมีลูกถือว่าเป็นการช่วยชาตินะครับแล้ว
อืม
การมีลูกเนี่ยเราต้องส่งเสริมให้เขาได้รับสิทธิในการเบิกจ่ายค่ารักษาเรื่องการมีบุตรยากเนี่ยให้ได้นะครับรวมถึงว่าถ้าเกิดมาแล้วเนี่ยเราต้องสนับสนุนให้เขาดูแลลูกนะครับมีการช่วยค่าใช้จ่ายมีการดูแลเรื่องของเด็กแรกเกิดที่มีคุณภาพและไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับส่วนเรื่องการนักท่องเที่ยวหรือการเป็นฮับของ
อืม
medical hub ของโลก ไทยนี่ถือว่าเป็นศูนย์การแพทย์ที่คุ้มค่าราคาถูกมากนะครับ
ครับ อืม
ถ้าเทียบกับที่อื่นๆแล้วก็ถือว่าเป็น World Medical Hub อันนี้เราก็จะทำต่อไปนะครับ
ครับ
ทีนี้ในเรื่องที่เรา กังวลกันก็คือเรื่องของ บัตรประชาชนใบเดียวใช่ไหมครับ
ครับ
บัตรประชาชนใบเดียวเนี่ยตอนนี้เราก็จะเริ่มว่าใน เขตสุขภาพเรามี12เขตเนี่ยนะครับเราก็จะให้เริ่มใน4เขตก่อนนะครับใน 100วันต้องเริ่มอย่างน้อย4เขตแต่ผมเชื่อนะครับว่าในอนาคตเนี่ยนะครับเขตที่เหลือเนี่ยก็อาจจะทำได้ใน100วันก็ได้นะครับแต่ว่าใน100วันเนี่ยตอนนี้มี
ครับ
เขตที่พร้อมทั้งเขตนะครับก็คือมีอยู่4เขตซึ่งการพร้อมของบัตรประชาชนใบเดียวไปว่าอะไรครับ1ตรวจโรคนอกแต่โรคนอกนี่ตอนนี้ก็ถือว่าทำให้ได้ในเขตอยู่แล้วนะครับแต่การตรวจโรครักษาภายในเนี่ยนะครับซึ่งเป็นคนไข้ในเนี่ยตอนนี้4เขตที่พร้อมเราก็สามารถจะทำให้ประชาชนไปที่ไหนก็สามารถจะใช้บัตรประชาชนใบเดียวเนี่ยเข้าไปรักษาทั้งคนไข้ในและคนไข้นอกได้ แล้วโรงพยาบาลนะครับก็ไม่ได้ใช้เรียกว่าไม่ได้มีภาระมากเกินไปบางคน
อืม
กังวลนะครับว่า โรงพยาบาลจะเป็นภาระโรงพยาบาลไหมประชาชนจะมามากเกินไปไหม ก็เพราะว่านะครับหลังจากที่ กระทรวงสาธารณสุขเคยทดลองที่เขตสุขภาพที่โคราชนะครับก็พบว่าการที่จะมาใช้เพิ่มขึ้นเนี่ย
ครับ
แค่ 3% นะครับแล้วภาระเงินที่โรงพยาบาลเนี่ย
อืม
ยิ่งใช้เยอะนะครับก็มีรายได้จากตัวค่าใช้จ่ายที่ทางสปสช.เขาจะสนับสนุนตาม เรียกว่า DRG นะครับก็คือตาม
ครับ
ค่าใช้จ่ายที่เหมาจ่ายในแต่ละโรคนะครับซึ่งนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทางประชาชนได้รับประโยชน์แล้วก็ทางโรงพยาบาลเองต้องแข่งขันกันนะครับถ้าโรงพยาบาลไหนมีประชาชนไปใช้บริการน้อยเนี่ยเขาต้องประเมินตัวเองนะครับว่าเอ๊ะทำไมโรงพยาบาลเราเขาไปใช้โรงพยาบาลอื่นหมดนะครับนี่คือสิ่งที่ผู้บริหารแต่ละคนในแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยจะต้องประเมินตัวเองและก็ต้องพัฒนาตัวเองให้เป็นที่ยอมรับของพี่น้องประชาชนในนั้นนะครับว่าเขามาใช้ โรงพยาบาลคุณเนี่ยเขามีความสุขเขามีคุณภาพที่ดีนะครับแล้วเขามีความพึงพอใจแล้วคุณภาพในการบริการของคุณต้องดีด้วยนั้นโรงพยาบาลต้องแข่งขันกันนะครับนี่คือประโยชน์
อืม
ที่เราจะทำให้บัตรประชาชนใบเดียวเนี่ยสามารถจะใช้ได้ ทั่วประเทศไทยนะครับ
ครับก็อันนี้คุณหมอกิติศักดิ์พูดถึงภาพรวมให้เห็นเลยนะฮะว่า พูดถึงนะครับในส่วนของ4กรอบนะฮะแล้วก็13ภาพรวมที่ท่านผู้ชมได้ติดตามกันไปนะฮะอย่างประเด็นที่ผมอาจจะเรียกว่าเป็นคำถามที่หลายคนก็สงสัยแต่ถ้าใครมองภาพนี้ก็คงจะออกเรื่องของความท้าทายคุณหมอฮะความท้าทายเรื่องนี้เนี่ยมันมีอยู่4เรื่องด้วยกันก็คือ1เรื่องของกำลังคนนะครับกำลังคน2ก็คือเรื่องของสถานที่3ก็คือระบบ4ก็คืองบประมาณคุณหมอพอจะพูดได้ไหมเพราะว่ามันเป็นความท้าทายทั้งหมดเลยเรื่องของกำลังคนเราก็ทราบกันดีว่าในส่วนของกพ.เองนะครับในมติของครม.แต่ปี
ครับ
45เนี่ยก็บอกว่าเราต้องดาวไซด์นะถูกฟรอสเรื่องของกำลังคนไว้ในส่วนของข้าราชการนะฮะจะรับคนเพิ่มเอาคนมาทำงานนะฮะมันก็จะมีปัญหาผมขอเรื่องคนกันฮะคุณหมอผู้ปฏิบัติงานแล้วก็ต่อไปเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยต้องว่าคือมันจะต้องมีอะไรฮะจะต้องมาทำงานหลายหน้าหลายด้านมากขึ้นมาช่วยแพทย์มากขึ้นเอาเรื่องคนก่อนนะคุณหมอคนที่จะมาดูแลเรื่องนี้มาช่วยกันยังไงครับ
จริงๆแล้วนะครับเรื่องของการที่เราลงทุนด้านสาธารณสุข ตอนนี้ถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆถือว่าเราลงทุน ได้ในปริมาณงบประมาณที่ต่ำมากนะครับ
ครับ
ประมาณ 6% ของ GDP ประเทศอื่นๆเนี่ย 10% ของ GDP นะครับซึ่งการลงทุนด้านสาธารณสุขเนี่ยถือว่ามีความสำคัญแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยขนาดลงทุนน้อยยังมีคุณภาพที่ดีนะครับแล้วเรื่องของกำลังคนเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องเพิ่มกำลังคนนะครับโดยการเช่นการผลิตแพทย์ก็ต้องผลิตแพทย์เพิ่มนะครับแล้วก็แพทย์เพิ่มเนี่ยก็ต้องไปเพิ่มในส่วนของแพทย์ที่อยู่กับชนบทด้วยเช่นทุนแพทย์ที่อยู่ชนบทเราพบนะครับว่าคนที่มาจากโครงการที่ แพทย์ชนบทเนี่ยอัตราการคงอยู่ในพื้นที่เนี่ยสูงกว่าแพทย์ที่ สอบทั่วไปนะครับแล้วเราจะเพิ่มเรโชในส่วนของแพทย์ที่มาจากชนบทให้เขาอยู่ในพื้นที่อยู่ใน ส่วนของตนเองได้มากขึ้นนะครับแล้วการอัตราการลาออกต่างก็เพิ่มขึ้นนะครับส่วนเรื่อง พยาบาลแล้วอื่นๆนี่ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะแพทย์พยาบาลเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่เราต้องเพิ่มศักยภาพให้กับโรงพยาบาลแล้วก็เราจะบรรจุพยาบาล เพิ่มขึ้นอัตรากำลังเพิ่มขึ้นนะครับเราต้องคุยกับสำนักงบประมาณคุยกับกพ.เพื่อให้อัตรา ส่วนของ ผู้ทำงานนี้มากขึ้นนะครับโดยมีพนักงานที่มากขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องของ
ครับ
เรื่องคนและเรื่องเงินใช่ไหมฮะ
ครับเงินครับ
ถ้าเราจัดการได้ดีนะครับผมคิดว่าเรื่องของเงินนอกจากเราเพิ่มงบประมาณแล้วการจัดการในส่วนของการลดส่วนกลางเพิ่มไปส่วนในพื้นที่มากขึ้นเนี่ย ก็ทำให้เงินเนี่ยไปถึงหน่วยบริการไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล หรือรพสตหรือส่วนอื่นๆนั้นการจัดการที่ดีการลดงานเช่นเทคโนโลยีมาช่วยเนี่ย ลดงานลงไปเยอะนะครับเช่นเราจะใช้
ครับ
AI ในเรื่องของการอ่านพิมพ์เอ็กซเรย์อย่างเงี้ยนะครับเรื่องของการใช้ เทคโนโลยีในการที่จะลดการเข้าถึงในส่วนของโรงพยาบาลให้เขา อยู่ที่บ้านหรือไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลลดอัตราการจะถึงโรงพยาบาลได้ง่ายขึ้นนะครับเช่นเจาะเลือดที่คลินิกรับยานอกโรงพยาบาลได้เลยเราจะเซตระบบพวกนี้นะครับแล้วการดูแลผู้สูงอายุที่บ้านเนี่ยนะครับเราไม่ต้องให้ผู้สูงอายุมาที่โรงพยาบาลหรือโรคจำเป็นที่มาโรงพยาบาลเราสามารถจะทำให้ผู้สูงอายุและ
อืม ครับ เออครับ
คนอื่นๆเนี่ยไปรักษาที่ใกล้บ้านใกล้ใจเช่นรพสตและส่วนอื่นๆจะพัฒนาในส่วนของรพสตและส่วนที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนให้มากขึ้นนะครับที่นี้การจัดการที่ดีมีเทคโนโลยีช่วยนะครับก็สามารถจะลดอัตราการเข้าโรงพยาบาลได้มากขึ้นหมอก็จะลดภาระงานมากขึ้นนะครับแล้วก็มี
อ๋อครับ
เวลาไปตรวจกับคนไข้ที่มีความจำเป็นมากขึ้น
ครับครับครับคุณหมอกิติศักดิ์ฮะคือประเด็นที่น่าสนใจคือคุณหมอบอกว่าคือเรื่องนี้เราใช้เทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วยมันก็จะทำให้เรื่องของภาระของในส่วนของผู้ปฏิบัติงานทางด้านสาธารณสุขเรื่องของการแพทย์เนี่ยมันลดลงเนี่ยนะฮะคือเรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะต้องไปเพิ่มในเรื่องที่เราพูดอันนี้มันเข้าใจง่ายคือเหมือน
นะครับ
telemedicine หรือว่า virtual hospital อย่างนี้ใช่ไหมครับคุณหมอคือไม่ต้องมาโรงพยาบาลอ๋อในลักษณะอย่างนั้นทีนี้เรื่องลักษณะอย่างนี้มันต้องไปพัฒนาในส่วนของทักษะของผู้ปฏิบัติงาน
ใช่ครับ ครับ ครับ
เพิ่มมากขึ้น
เรา ต้องเริ่มต้นครับ จุดเริ่มต้นอาจจะ ลำบากนิดนึงในช่วงเริ่มต้นเหมือนเราสตาร์ทรถนะครับเหมือนเกียร์หนึ่งก็ต้องช้ามันก็ต้องเริ่มต้นแต่เราจะเริ่มต้นอย่างน้อยก็เช่นว่าใน1จังหวัดต้องมี1โรงพยาบาลนะครับทำเรื่อง
ครับ
telemedicine นะครับแพลตฟอร์มไปเจาะเลือดตามคลินิกเอกชนแล้วก็สามารถจะมีรับยาไปส่งยาถึงที่บ้านได้นะครับ ส่งเสริมให้ผู้ป่วยดูแลตัวเองที่บ้านแล้วก็ส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรคก็จะช่วยลดอัตราการป่วยของคนลงนะครับแล้วสิ่งต่างๆจะประกอบกันทำให้ เรามีเวลาในการที่จะดูแลคนไข้ที่จำเป็นมากขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องภาระงานเนี่ย
ครับ
หมอก็กังวลนะครับว่าเอ๊ะภาระงานเพิ่มขึ้นไหมตอนนี้เราก็
ครับ อืม
ในเรื่องอยู่เวรที่เคยเป็นประเด็นที่หมอลาออกเนี่ยนะครับเราก็จะลด ภาระงานโดยตั้งเป้าว่าจะทุกโรงพยาบาลเนี่ยแพทย์อยู่เวรต้องไม่เกิน40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับเพื่อให้แพทย์เนี่ยมีความสุขในการทำงานแล้วมีขวัญกำลังใจที่ดีขึ้นนะครับ
อืม ครับครับคุณหมอครับประเด็นที่สุดท้ายนะฮะเดี๋ยวถามคุณหมอนี่คือสถานที่กับระบบที่รองรับฮะคือสถานที่กับระบบที่รองรับเพราะว่าเราจะเห็นว่ามันมีความเหลื่อมล้ำในเรื่อง ของสถานที่กับระบบที่รองรับคือถ้าไปโรงพยาบาลใหญ่เนี่ยมันโอเคก็แต่โรงพยาบาลใหญ่ก็มีความแออัดค่อนข้างสูงนะครับสถานที่กับระบบที่รองรับเนี่ยเพื่อให้ความเหลื่อมล้ำเนี่ยฮะของแต่ละที่เนี่ยมันไม่ต่างกันมากเนี่ย ยังไงครับคุณหมอ
เรื่องของความเหลื่อมล้ำเนี่ย ต้องคือตอนนี้โรงพยาบาลเนี่ยเราต้องดูเรื่องพลังงานของแต่ละโรงพยาบาลนะครับ
ครับ
เช่น อัตราผู้ป่วยนอก ห้องตรวจคนไข้นอกนะครับถ้าโรงพยาบาลไหนมีพนักงานเยอะก็ต้องไปสนับสนุนให้เขา งบประมาณที่มากขึ้นเพื่อให้เขาได้มีห้องตรวจที่เพียงพอบางทีหมอเยอะนะครับแต่ห้องตรวจน้อยอย่างเงี้ยนั้นการจัดการในพวกนี้นะครับเพื่อจะให้อัตราการใช้ห้องผู้ป่วยห้องผ่าตัดอะไรต่างๆเนี่ยได้มีการคุ้มค่ามากขึ้นรวมทั้งในส่วนที่โรงพยาบาลที่มีภาระงานเยอะเราก็ต้องสนับสนุนงบประมาณไปให้ในส่วนนั้นก่อนเช่นห้องผ่าตัดไม่เพียงพอคนไข้ไม่เพียงพอเตียงไม่เพียงพอนั้นพวกนี้เนี่ยก็ต้องได้รับการสนับสนุนงบประมาณ มากกว่าในส่วนของ โรงพยาบาลที่มีเพียงพอเพื่อลดความเหลื่อมล้ำเช่นโรงพยาบาลในอีสานเนี่ยอัตราความเสี่ยงเยอะนะผู้ป่วยล้นเตียงอะไรเงี้ยต่างๆพวกนี้ก็อาจจะต้องทำให้ว่าไปตามตัวเลขนะครับตัวเลข
อืม
คนไหนเยอะก็ต้องไป support คนนั้นก่อนนะครับ
ครับคุณหมอครับแล้วตรงนี้เขาถามว่า100วันเริ่มวันไหนครับคุณหมอ100วัน
100 วันเริ่มแถลงนโยบายนะครับท่านรัฐมนตรีชลน่านศรีแก้วเนี่ยท่านเคยเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุขเป็นคนเก่งเป็นคนรู้ปัญหา
จะมาถามว่าอะไร ครับ
ของระบบสาธารณสุขของคนไทยดีท่านเป็นตั้งแต่แพทย์ สู่ชนบทนะครับเป็นผอ.โรงพยาบาลนะครับเป็นคนที่อยู่ในระบบสาธารณสุขมาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วท่านจะมีความรู้แล้วก็มองระบบสาธารณสุขได้อย่างทะลุปรุโปร่งครับก็เชื่อมั่นนะครับว่าในการบริหารงานของท่านรัฐมนตรีชลน่านศรีแก้ว
ครับ ครับ
จะเป็นการสร้างยกระดับนะครับ สาธารณสุขไทยให้เป็นทั้งเรื่องของการแก้ปัญหาวางรากฐานนะครับแล้วก็สร้างเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับโดยครบทุกมิติของสุขภาพครับ
ครับวันนี้ก็ถือได้ว่าได้ข้อมูลกับทางคุณหมอนะครับสสนายแพทย์กิติศักดิ์คณะสวัสดิ์นะครับสสจังหวัดมหาสารคามนะครับพรรคเพื่อไทยที่วันนี้มาร่วมพูดคุยกับทางรายการนะครับและให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชนวันนี้ขอบพระคุณคุณหมอมากครับครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมก็เป็นเสียงของทางคุณหมอนะครับสสนายแพทย์กิติศักดิ์คณะสวัสดิ์นะครับซึ่งท่านเองนะครับก็ได้พูดถึงนะครับในประเด็นที่น่าสนใจในภาพรวมทั้งหมดนะครับก็เสียงได้ว่าคือเรื่องนี้เราต้องทำเข้าใจนะครับว่าประเด็นในเรื่องของระบบบริการสาธารณสุขของไทยเนี่ยได้รับความยอมรับมาอย่างสูงแต่เป็นเรื่องของการที่เราจะยกระดับต่างๆนะครับขึ้นมาให้ได้มากกว่าเดิมนะครับเรียกได้ว่าเป็นการเสริมระบบเดิมให้มีความเข้มแข็งมากขึ้นและถ้าอัตราการเจ็บป่วยให้มันลดลงหมายถึงว่ารัฐก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายงบประมาณ <coughs> ขอไปนะครับช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะติดขัดนิดหนึ่งกับการเรียนรู้ระบบใหม่ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือรัฐจะช่วยสนับสนุนส่งเสริมในทุกๆด้านในทุกมิติเอาทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนของ <coughs> ขอไปครับ นโยบาย Quick Win นิดหนึ่งนะครับแล้วเรามาเจาะในเรื่องของนโยบาย Quick Win สัก5ด้านว่ามีอะไรกันบ้าง เอาไปดูด้านแรกครับในเรื่องของโครงการพระราชดำริครับเดี๋ยวทีมงานมาดูสักหน่อย โครงการนะครับพระดำริเนี่ยเป็นกรอบในเรื่องแรกนะครับที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นโครงการที่เพื่อเสริมงานนะครับในส่วนของทางโครงการส่วนพระองค์ซึ่งพระองค์เนี่ยนะครับได้มีโครงการตามพระดำริต่างๆแล้วเราก็มีการสารงานอย่างต่อเนื่องโครงการอย่างราชทัณฑ์ปันสุขนะครับก็จะเป็นเรื่องของการคัดกรองมะเร็งผู้ต้องขังนะครับทุกคนนะหรือว่าจะเป็นโครงการเรื่องของการพัฒนาโรงพยาบาลอัจฉริยะต้นแบบซึ่งก็ได้แก่โรงพยาบาลนะฮะสมเด็จพระยุพราชนะฮะโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติซึ่งเรามีอยู่แต่เดิมเนี่ยให้มีความเข้มแข็งหรือมีประสิทธิภาพในการบริหารจัดการในการให้บริการด้านสาธารณสุขกับประชาชนมากยิ่งขึ้นสุขศาลาพระราชทานนะครับก็มีมาแต่เดิมแล้วก็นานแล้วเราจะมีการยกระดับสุขศาลาพระราชทานผ่านการรับรองคุณภาพทุกแห่งคือจะต้องมีการรับรองมาตรฐานที่เป็นสากลทำให้ประชาชนนั้นเกิดความมั่นใจนะแล้วก็มีการพูดถึงงบประมาณที่จะต้องไปใช้จ่ายในส่วนนี้นะครับที่จะต้องมีการกระจายเฉลี่ยต่อความจำเป็นนะครับมากขึ้นในส่วนที่ขาดก็ต้องให้มากไว้ก่อนนะฮะส่วนที่มีความพร้อมก็อาจจะต้องลดน้อยลงมาหน่อย เรื่องการขับเคลื่อนโครงการเฉลิมพระเกียรติ72พรรษาไตรมาส2นะครับเป็นการขับเคลื่อนต่อเนื่องนะครับจากโครงการขับเคลื่อนเดิมนะครับที่เรามีอยู่แล้ว แล้วต่อมาครับเรามาดูในเรื่องของ ดิจิทัลสุขภาพครับเอาระบบดิจิทัลเนี่ยนะครับมาใช้กับระบบสุขภาพคือเวลาเรามองเรื่องนี้หลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะระบบดิจิทัลสุขภาพนั้นเป็นอย่างไรเราจะมาใช้กับเรื่องของระบบเอานึกง่ายๆครับอย่างที่คุณหมอกิติศักดิ์ได้อธิบายไปเนี่ยนะครับบัตรประชาชนใบเดียวสามารถเข้าไปใช้บริการนะครับโรงพยาบาลได้ทุกที่ในลักษณะของการที่จะคัดกรองเขาเป็นผู้เรียกผู้ป่วยในนะคนไข้ในนะฮะซึ่งกระบวนการอย่างนี้แหละครับมันเป็นการบริหารจัดการระบบข้อมูลซึ่งในส่วนของรัฐบาลเองก็จะต้องมีการวางระบบฐานข้อมูล Big Data โดยใช้ระบบ AI มาจับซึ่งระบบ AI เนี่ยสามารถจะประมวลผลนะครับในเรื่องของประวัติการรักษานะฮะแล้วก็เรื่องของการนะเจ็บป่วยนะรวมถึงการที่จะมีความพร้อมในการให้บริการทางการแพทย์ในแต่ละส่วนได้แล้วนอกจากนั้นเนี่ยครับเราลองมาดูนะฮะในส่วนของพื้นที่ 27 จังหวัดที่คุณหมอบอกมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวมาดูนะฮะที่บอกว่า 4 เขตนำร่องที่มีความพร้อมเขตสุขภาพเนี่ยมีพื้นที่ใดบ้างคือจริงๆมี 12 เขตสุขภาพนะครับท่านผู้ชมแต่เมื่อในส่วนของทางกระทรวงสาธารณสุขแจ้งมาว่ามี 4 เขตสุขภาพที่มีความพร้อมและพร้อมดำเนินการได้เลยแต่พอถึงเวลาอาจจะมีขยับมากกว่านั้นในส่วนของเขตสุขภาพที่มีความพร้อมนะเขตแรกก็คือเขตสุขภาพที่ 1 ซึ่งครอบคลุมพื้นที่เชียงใหม่เชียงรายแพร่น่านพะเยาลำปางลำพูนและแม่ฮ่องสอนพูดง่ายๆก็คือในพื้นที่นะครับ8 จังหวัดภาคเหนืออันนี้มีความพร้อมเลยพื้นที่ที่ 2 คือเขตสุขภาพที่ 4 ประกอบไปด้วยสระบุรีนนทบุรีลพบุรีอ่างทองนครนายกสิงห์บุรีพระนครศรีอยุธยาและปทุมธานีก็หมายถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางและก็มีบางส่วนของในส่วนของทางภาคตะวันออกคือนครนายกตรงนี้บริเวณพื้นที่นี้มีความพร้อมเป็นพื้นที่ที่ เขตสุขภาพที่9นะครับก็คือจังหวัดนครราชสีมาชัยภูมิบุรีรัมย์และก็สุรินทร์ก็คือกลุ่มบริเวณอีสานใต้ที่ติดมากับทางบริเวณพื้นที่ภาคกลาง และเขตสุขภาพที่12ก็คือบริเวณพื้นที่จังหวัดนะครับที่เป็นภาคใต้ตอนล่างก็คือพัทลุงตรังสตูลสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสส่วนเขตสุขภาพอื่นๆที่เหลืออีก8เขตเนี่ยนะครับก็อย่างที่คุณหมอกิติศักดิ์ได้เรียนไปว่าเมื่อมีการดำเนินการไปสักระยะหนึ่งเขตสุขภาพอื่นนะครับเมื่อมีความพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคลากรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาทักษะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่และก็ระบบที่รองรับในการให้บริการนั้นก็จะมีการขยับแล้วก็จะดำเนินการต่อเนื่องแต่เราพูดถึง4เขตนี้ก็คือในพื้นที่100วันนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของนโยบายอื่นนะครับควิกวินด้านอื่นก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างขวัญกำลังใจบุคลากรนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงพยาบาลกทม50เขตและก็50โรงพยาบาลปริมณฑลนะฮะก็จะเห็นได้ว่าในพื้นที่จังหวัดกรุงเทพมหานครเองก็จะมีปัญหาในการให้บริการพื้นที่ของโรงพยาบาลขนาดใหญ่แล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของสถานีชีวบาลนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ จัดตั้งในพื้นที่อย่างเช่น1จังหวัดนะครับแล้วก็มีคลินิกผู้สูงอายุที่จะต้องดูแลอยู่ในพื้นที่ทุกโรงพยาบาลนี่คือภาพรวมครับของนโยบายสาธารณสุขโดยเฉพาะเรื่องของ Quick Win 100 วันย้ำนะครับ100 วันแรกก็คือเริ่มตั้งแต่วันแถลงนโยบายต่อรัฐสภาของรัฐบาลติดตามกันนะครับเพราะว่าไม่นานแล้วนะฮะเดี๋ยวเรื่องของแถลงนโยบายจะมาเมื่อไหร่นโยบายของแต่ละกระทรวงก็จะขยับขึ้นมาเดี๋ยวมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจวันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปติดตามกันต่อนะครับในเรื่องอื่นนะครับในสัปดาห์หน้าก็คงติดตามกันต่อไปเอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับ Parliament Review ต้องลากันไปก่อนพบกับผมจักรินทร์ ทองประพิษในสัปดาห์หน้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ